Duel
Duel เริ่มก่อน ก็ turn จั่ว ลงนี่รีบ นี่ ลง ผ่านละ
turn ของผม หยิบการ์ด อุ๊ย top deck โอ้โห เครื่องหอมวิวัฒนาเกณฑ์ โดนซะ
งานไม่ได้นะตอนนี้
นี่ เอามาทิ้งไงล่ะ
เฮ้ยอัจฉริยะ
แล้วก็ Quick Ball ทิ้งเกงก้าซะเลย ดีอันซี่
เฮ้ย
สุดจ้าบ
นี่มัน
กระโดดขึ้นมา
เก็บ30
แล้วก็ใช้การ์ดที่ชื่อว่า Damage Pump ย้ายซะเลย2เม็ด
บ้านะ แต่ลบ damage อยู่นะ
ไม่เป็นไร จะหนี
ลบ damage 20อยู่นะ
มานี่ ติดซะเลย เพราะตีไม่เข้าอยู่แล้ว ลงโซโลอาร์คเพิ่ม จูโจม ท่าพลิ้ว
ตีมาเท่าไหร่
0
เพราะว่าโดมลบ20โดน Radiant Snipe ลบ damage 20ไม่เข้าทิ้ง
ผ่านแล้ว
ก็ turn จั่ว เฮ้ยรอดแล้ว
ยุย
นี่แปลงร่างอย่าง ควิกบอล ทิ้ง ทีเซอร์เลย นี่โคแบท เอาขึ้นมือ
โอเค
ลงโคแบทจัว5ใบ
ได้เลย
1 2 3 4 5เฮ้ยบ้านะนี่ไงล่ะ
เย้ เฮ้ย
ใช้ ability ครับ ติด
ครับ
พลังจิตให้โปเกมอนเบนและจั่ว2ใบ ใช้อีกตัวหนึ่งติดอีก1ใบ จั่ว2ใบ เนียนซี่ยืนอยู่ดึงไม่ได้สินะ
ใช่แล้ว
แปลว่าเราต้องคิวเนียนซี่
คิวตัวนี้ก็ได้ ร่าง2ดึงได้
คิวทำไม
<laughs> ตี70ติ๋ม
นี่ ลงเลย ติด1ใบ ติดธรรมดา แล้วก็ติดลูกโป่ง แล้วก็หนี ไปเลยมิวทู
ขอ2ลูก
ทำไมขอ2ลูกอะ
ก็มันได้80
มันลูกละ90นะ
เอาเหรอ
ขอ2ลูกแล้ววะ
<laughs> ไม่70วะ
มันลูกละ90โว้ย
เขินเลย
90
เวีย
ไปท่าไซโคเพิร์ด
ไซเบอร์เอเนจีช็อค
ไซโคเพิร์ด จูเก็บ1ไพ่ ผ่านเลยครับ
ฉันขอส่ง กิ่งก้าขึ้นไป เจอของผมหยิบการ์ด วู้ ติดลูกโป่งให้เก่งกล้า ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการ ฮิซุยโซโลอาร์ขึ้นมือ วิวัฒนาการร่างเม
ร่างมีก้าอะไรไม่มีคนละภาค
ฉันขอใช้ท่าไม้ตายแพนทอมสตาร์ ทิ้งหมดมือและจั่ว7ใบ ตูมว้าวยังไม่ support เลย ลง หนองน้ำปากกว้าง
เฮ้ยทำอะไรได้อะไปเนี่ย
ถ้า basic เข้ามาในสนามจะเจ็บ2จากมือ
อ๋อ แต่เบนเต็มแล้ว
ไม่ได้ไม่เต็ม ขออัญเชิญฮิซุยโซโลอาร์เพิ่ม
เฮ้ย
เจ็บ2
เยอะนะเริ่มเยอะแล้ว
ขออัญเชิญบิดนิปป้าเพิ่มเจ็บ2จากนั้นไม่พอขอใช้ดูลุมแป๊บไม่มีอะไร งานวิจัยของศาสตราจารย์ ทิ้งหมดมือและโจทย์7ใบอีกรอบหนึ่ง
เกินไปเกินไปเกินไป
เก่งกล้ากระโดดขึ้นมา โอ้ยเจ็บ30
อย่างนี้โซลาร์โดนมิวตีถอด 3G ก็ตายแล้วดิ
ตาย
ไม่ต้องติดเข็มขัดด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลือด27เองอะ26ไปแล้วตอนนี้
ดีทีส
ตีเท่าไหร่
จูโจม จารึกคำสาป50คูณ damage บนโปเกมอนที่เจ็บในสนามไฟเรา
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5 2 5 ลบ 20
2 5 ลบ20
เหลือ2อ่ะเหลือ2เหลือ2
2 3
1เหลือ 2 1เพราะว่าติด
เลือก
double turbo energy ด้วย
อ๋อลบอีก20โอเค เท่ากับโดน210
จบ turn เพียงเท่านี้
เหลือ70เองอะ ใช้ ability ความสามารถติดพลังงานให้โปเกมอนพลังจิตบนเบนช์ แล้วจั่ว2ใบ มือกี่ใบ
7มั้ง ใช่เพราะเมื่อกี้ support แล้วไม่ใช้อะไรเลย
แมรี่
อู้มาลี
แปลงร่างมิวทูอีกใบหนึ่ง ใช้อบิมาดามอีกหนึ่งตัวติดพลังงานให้มิวทูบนเบนช์จั่ว2ใบ ติดลูกโป่ง
จะทำไม
ให้มิวทูข้างหน้า
แล้วไงโต
แล้วก็มิวทูหนี เอามิวทูอีกตัวหนึ่งขึ้นไป
โอเค
อี แล้วก็ ตีเลยไซโคเพิร์ดถอด3จี้1 2 3ปลายไปซะโซโลอาร์ค
อิง เราเป็นหมาเลย
ก็เป็นไม้ เก็บ2ไพ่ ผ่านเลยครับ
ฉันขอเดิมพันการจั่วครั้งนี้ ไงเรา -20ใช่ไหม
ใช่ลบ20
ติดพลังงาน ให้โซโลอาร์ค ติดเข็มขัดให้โซโลอาร์ค รีทีฟ แล้วก็ โจมตีด้วยท่ากลับสู่ความ ว่างเปล่า
30 50เหรอ
60
อ๋อ60ลบ20
เหลือ40
เหลือ40
นะ จบเทิร์น
โดน40เข้า turn จั่วเขาใช้การ์ด คริสตัลมอก
โอเค
search พลังงาน พื้นฐาน พลังจิต ยังไม่ได้ support ใช่ไหม
ยังเลย
มือกี่ใบ
ทำไม
ติดพลังงาน ให้ตัวข้างหน้าธรรมดา แล้วแมรี่
เฮ้ย
ใช้ ability
อืม
ติดให้ม้าตัวนี้แล้วจั่ว2ใบ
อืม
แล้วก็ติดเข็มขัด ให้มิวตัวหน้า เพื่ออะไรไม่รู้ แล้วก็ ตีเลย
เท่าไหร่
ต้องถอดกี่ใบวะนี่ ต้องถอด2ใบด้วย
2ใบ
เลือดเท่าไหร่อ่ะ
เอ้ยเริ่ม 90 เอง
เอ้ยเลือด 90 นี่ถอดใบเดียว
ใบเดียวก็ตายแล้ว
เอาใบเดียวไปเลยนี่ ตู้ม
เย่
เก็บ1ไพ่
แกน่ะพลาดแล้ว เธอของฉัน หยิบการ์ด ควิกบอล ขออัญเชิญ เรเดียนฮีทรานขึ้นมือ
เฮ้ย ทำอะไรได้อ่ะ
ตีแรงตาม damage บนตัวเองคูณ70
เฮ้ยโกงเกิน ตายปะเนี่ย ตายเลยนะเนี่ย
เครื่องหลอมวิวัฒนาการ
เฮ้ย คุณจะมาตีผมโดยไม่แปลงร่างเหรอ
บิดารุ ขออัญเชิญ เรเดียนฮีทานลงมาตั้งโจมตี
ขออัญเชิญเฉยเลย
เจ็บ20แล้วก็ทับ stadium ตัวเองด้วยแอ่งน้ำแมกมา
แอ่งอาร์ม
แอ่งน้ำแอ่งน้ำแอ่งน้ำตก เอฟเฟกต์แอ่งน้ำตกเอฟเฟกต์ด้วยวะ ติดพลังงานให้เรเดียนฮีทานเจ็บอีก20เป็น40โดนซะ บิดารุตัวอีก4ใบ ตัวในการที่จะพลิกเกม ว้าว ไม่มี เลือดเท่าไหร่นะ23 24
2 2 4
อันนี้ตีก็คงตายละ74 28 ละ
ตาย
แต่ว่าต้องหาไอ้นี่ก่อน หาเบนจี้ ยังไม่ support ใช่ ยังไม่ support ต้องน็อกตัวนี้แหละ ใช้ Quick Ball ทิ้งพลังงาน เอานิปป้า อีกตัว
ไม่นะ
สั่งใช้งาน วิจัยศาสตราจารย์ ตัว7
โกงเกินโกงเกิน
ขึ้นเหมือนประชด วิธี ติด Double Turbo Energy
เฮ้ย
โดนซะ
7 คูณ 4เท่าไหร่อ่ะ
28 ลบ 40 พอดีเป๊ะ
28 ลบ 20
อันนี้ไม่ใช่ V นี่ ลบ 20 ก็ตีเลย 260
เฮ้ยตาย
Raging Bomber ตูม
หน้าไหม้เลยมิว
ของใคร
เอา บัตเด็กขี่ม้าดำขึ้นไป เข้าเทิร์น จั่วไพ่ ขอใช้การ์ด ขอใช้การ์ดอะไรล่ะขอใช้ ability ติดพลังงานให้มิวทู
เฮ้ย
ที่ใกล้ตาย
คุณจะเอามิวทูมาตีเหรอ
จั่ว2ใบ แล้วก็ขอวาง stadium
เออ
ใช้พลังของ stadium เก็บ พลังงานขึ้นมือหนึ่งใบแล้วก็ใช้อบิของม้าดำติดให้มิวทูอีกใบ แล้วก็จั่ว2ใบ แล้วก็ขอใช้คำสั่งบอส
เฮ้ย ดึงเกงก้าใช่ไหม
ดึงโตอาร์คสักตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้ แล้วเราก็เอาม้าดำหนี เอามิวทูขึ้นไป ตอนนี้2จี้
108
180ไม่ตายใช่ไหม
เออใคร
เอาไปเลยอีก1จี้
เฮ้ย กด V star ใช่ไหม
ตีไซโคเพิร์ดตีทำไมวีสตาร์ทอ3จี้ 270เก็บ2ไพ่ชนะแล้ว
เบีย KO
วู้
ก็ชาป่ะ
ก็อตช่า <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ deck มิวทูสู้กับโซโลอาร์คฮิซุยนะครับผม
ครับ
ก็ใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผม ก็ถ้าอยากให้เราเอา deck อะไรมาเล่นกันอีกก็ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับเดี๋ยวจะจัดมาเล่นให้ดูกัน
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับย้ำอีกรอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ ช่อง NutCard ด้วยนะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพจด้วยนะเดี๋ยวมีประกาศ ขายของโปเกมอนอะไรเยอะแยะก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ